ครับ ผมล่อเป้าให้ บอกกงๆพี่ลงผมก็ลงครับพี่ อุ้ยชิบหายอ๋อพี่ลงเพราะไอ้นี่ผมเข้าใจแล้วครับชิบหายแล้ว กูขำว่ะ ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Warzone 2.0 ครับวันนี้เรามาแบบ มากับพี่เขา ไม่รู้ใครบ้างล่ะ คือเราเล่นจาก PC ครับแต่ว่าเราใช้จอยเราก็นึกขึ้นได้ว่าทำไงเราจะ ได้แชมป์ หรือว่าได้อันดับสูงไม่ยากเลยครับก็เป็นปิงสิครับไปเกาะพี่เขาครับ เดี๋ยวผมจะหาปืนแล้วรีบไปช่วยพี่พี่รอแป๊บหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว แบ่งปืนให้บ้างแล้วหนุ่มๆผมว่าผมไม่ดีดีกว่าไปที่อื่นก่อน เราแย่งเพื่อนครับ พี่ชมพูผมมาแล้ว เมื่อกี้พี่จัดการใครครับ ก็ต้องล็อกอะ โอ้โหเจ้าพ่อคุณ เจ้าพ่อคุณ ดังนรกชังลือสวรรค์แกง หายแล้วกูไม่มีปืนกูสักกระบอก ชิบหายแล้วฮ่า มันเอาผมแน่ฮ่า ไอประตูบ้านมันก็ล็อกกันจังเลยเว้ยเฮ้ย RPG นะเว้ยเฮ้ยมีแต่ลูกไม่มีของ แหม ทำไม ทรกรรม ทรมานพูดไม่ถูกแล้วครับตอนนี้ลนอย่างนี้เหรอวะมาว่ะมาว่ะ มา สูเจ้าไปอยู่ไหนกัน แล้วใครโทรมาก็ไม่รู้ครับตอนนี้ ปิดประตูครับ ผมหมอบก่อนนะครับ จริงๆเลยพี่ผมหายไปนานปะเนี่ยผมกลับไปแล้วครับ ชิบหายแล้วค่ะอู้ก็อู้ พอดีบอกกงๆเลยครับไปธุระมา พี่ผมมาแล้วผมมาหาพี่แล้ว กว่าเดิมอีกครับผมไม่รู้จะช่วยอะไรมันได้เลย จะขึ้นไปให้เขาสอยหัวซะเปล่า พี่ชมพูมีปืนยิงไกลอ่ะ เดี๋ยวผมเป็นเป้าล่อให้ครับพี่ชมพู ผมจะวิ่งไปแล้วก็วิ่งมาครับให้มันสับสนว่าตีนี้มันน่ากลัวเหลือเกินพี่อย่าว่าผมนะผมวิ่งไปวิ่งมาเงี้ย คือไม่ได้ปวดครับผมล่อเป้าให้บอกกงๆพี่ลงผมก็ลงครับพี่ อุ้ยชิบหายอ๋อพี่ลงเพราะไอ้นี่ผมเข้าใจแล้วครับชิบหายแล้ว กูขำว่ะไอ้เหี้ย ไม่ได้ดูหน้าดูหลังเลย ว่ามันกระโดดลงทำไม ชิบหาย ระเบิดมาก็บอกกูเด้อ นี่เราจะเอา Call of Duty ให้เป็นเกมฮานะครับ กันแล้วหรือยังไงอย่าว่ากันนะครับ กูมากูแหลกอีกแล้ว ไม่รู้จะได้กลับไปหาพี่3คนนั้นหรือเปล่าแต่ตอนนี้พี่ชมพูกำลังแย่ครับและดาวโอ้ตายตายตาย ตายตายตาย ผมเป็นตัวถ่วงเขาแล้วเนี่ย
Chill, chill, chill.
เฮ้ยชิวบ้าชิวบออะไรพี่ ผมยิงมันโดนทีหนึ่ง ผมจะขึ้นไปจัดการมันเลย นี่แน่ไม่เหมือนกับกูนี่หรอวะ
Doing good luck.
ชิบหายอะไรวะ พี่ผมโดนระเบิด เฮ้ยผมได้กลับมา หาพี่ๆทุกคน แล้วตรงไหนวะ นี่เราต้องหาพี่เบอร์หนึ่ง ดูเหมือนพี่เบอร์หนึ่งกำลังจะเละครับตุ้มเป๊ะด้วย แม่งเอ้ยไม่ได้ช่วยเขาเลย โอเค พี่เบอร์หนึ่งเขาชุบกลับมาแล้วอ่ะ เนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับ ผมบอกกงๆเลยครับผมต้องการเล่น4เพราะว่ามาเกาะพี่เขา ผมเป็นปิงครับวันนี้ ไม่ได้ปิงธรรมดานะครับปิงลงมาแย่งปืนเขา <laughs> ไปไหนหมดวะปืน เฮ้ย ไม่เป็นไรครับให้พี่เขาเก็บไปพี่เขาเก็บแล้วมีประโยชน์กับผมครับปืนพี่เชิญเก็บก่อนเลยครับ มันแท็กยังไงวะจะได้แท็กบอกพี่เขาเนี่ย เฮ้ยผมแอบขอก่อน นะ ผมดีใจเหลือเกินครับที่ทีมเรายังอยู่ครบ4ถึงแม้อาจจะกระจัดกระจายกันไป แม่งเมื่อกี้อย่างฮาเลยครับไอตอนที่ตาย ไม่รู้จริงๆครับว่าระเบิดแม่งลงหัว เห็นแม่งกระโจนลงแล้วก็นึกว่าแบบยิงพอแล้วแล้วก็ ลงไปตั้งหลักหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแม่งบึ้มๆเลยครับ ตามพี่เข้าไปครับไปล่อเป้าครับอย่างน้อยผมจะวิ่ง ป่วนไปป่วนมา ไปไปไปครับชักแถวกันไป เป็นช่วงแรกครับที่เกมเปิดแล้วค่อนข้างน่าสนใจมากทีเดียว รู้สึกว่าหาห้องง่ายมากเลยครับรวดเร็วทันใจ ทำไมพี่เขาดูกระตุกยังไงชอบกล ตอนนี้เรามาอยู่ใจกลางวงครับเหลือ20ตี้ พี่ถ้ามีบึ้มๆยังไงบอกกันด้วยนะครับพี่ อีห่าเมื่อกี้ ไม่ได้ถูกใครยิงตาย โดนระเบิด แม่งเอ้ยวงไม่ใช่อีกแล้ว เฮ้ยพี่เขายิงกันบ่เฮ้ย ที่เงียบไปไม่ใช่อะไรครับหา
We're gonna fuck this most wanted up, baby. Oh, he pushed off. I'm lasering them, baby.
อุ้ย มาเข้ามากูปักอันนี้แล้ว อยากจะชวนพี่เขาเข้าวงเหลือเกินครับ
Dude, this gun is insane.
เฮ้ยพี่ ผมบอกแล้วผมจะรับเป้าให้ ผมบอกแล้วผมจะรับเป้าให้ อุ้ย
Kyle, I need help.
ผายแล้วอีกคน หนึ่งดาว
I'm right here, brother. Mark. Mark some for me.
Just, I'm out here, look at the mini-map and look at my fucking body. Jesus. I don't have time to be marking shit.
เชี่ยผมทำเขาล้มได้ตัวหนึ่งหรือเปล่าชิบหายแล้ว พี่เราจะไม่ไหวบ๊ายบายแล้วกันนะครับบ๊ายบาย